พิธีช่วงเช้าค่ะ ใส่บาตร
จิเลกมติโยติกสาภาราติโครัมปนานวกมากม
มึน มึนขา
ยากังขันเตสุทันตวิตินาชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลา ลากิริงกัจจวังปฏิมาตโมตันตาวังกิจากมัสเนวสุตารุนันตังเมตังมุเตกวิธินาชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโ
ตอนนี้แม่ เอ่อ ชวีวรรณ กลับมาฮอดแล้วนะคะ กำลังใส่บาตร
ตังกาวังกิโย สังกุณิมา
บ่แม่น บ่แม่น
อิทิปิ
กลายไปพู้น
วามุนิโน
แม่ยิ้ม
สาภวตุเตชยมังคลา นิ วานาตาธรรมทัสสะอิทังปิ อิจายโยตวจนังอนันตายมาเกสันเตระโสภวิตินาชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ วิหายมติสัจจวาทเกโกวาตาพิโรติธรรมนังอติอันทโพตังขัน ปฏิปัจจยิโตชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันทพุจกังวิภูตังมหิติโตเตนะเถระพุทธเนนะตมา
เอ้า คือกรี๊ด <laughs> ปอปอฉลาดน้อยก็มาถึงแล้วนะคะ กำลังใส่บาตร
ชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิพุทธาละเนตุพุทธเนนะสุตันตาหังคาปามาวิโตติจติเมติปกาภิมานา
แม่ยายไปก่อนเลยค่ะ
นาคเตนะวิธินาชิตวามุนิโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเตตาปิพุทธชยมังคลาคาถาโย
โอ้ โอ้ ดีดีป้า
วา โหติปติเมสนเกมตันติยุตวานะเนกวิวินิจุปัตตวานิโมขังสุ
ยิ้มแน่ เอามาหนาบูดแท้ <laughs> หิวเหมือนกันหิวกาแฟ ระวังจมูกระวังหน้าผากกันด้วยนะคะ <laughs> พ่อ ป้าป๋า อ้ายอ้าย อ้าย ปีนี้เอบีเอสกับมานะคะ
อ่าช้าๆลูกช้าๆได้ลูกนะครับไม่ต้องรีบนะลูกไม่ต้องรีบนะ
ตูบตับไก่ทอง
บ้านเราไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบบ้าน
อ่า
นั่นถึงเลขเด้อ
เรา
เอาแล้วเบิ่งว่าสื่อจักเทีย
อ่าอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานดีๆลูกว่าต้องเฝ้าว่าต้องเฝ้า อ่าเดี๋ยวขอขอให้เคลียร์บาทก่อนลูกเคลียร์บาทก่อน
จ้า
จะได้ไม่ร่วงไม่หล่น
ข้าวเหนียวเอาไส้บาทขนมเอาไส้ฝาเด้อ จังแยกง่าย
ว่าต้องเฝ้าลูกว่าต้องเฝ้า
พี่ฟิล์มพี่เต้วนะคะ เอกโน่นมื้อนี้พี่หญิงปานดำมานำ
มึงบอกเคยเห็นพ่อ
จ๋า
บ่เคยเห็นพ่อ
บ่ขันรั่วขันพ่อตีในคลิปคนเบิ่งเป็นหมื่นแหม
ผู้บอกไปอธิษฐานยัง
ฮะ
แต่พ่อขึ้นค่าตัวให้
อ๋อพ่อ อิตาบ้าที่ทานไว้พ่อขึ้นค่าตัวให้ว่าซั่น
สาธุ ไปจะพาคุณข้าเจ้าให้เด้อ
สวัสดีค่ะ <laughs>
อ่าไม่ต้องรีบนะลูกนะไม่ต้องรีบบ้านเราลูกไม่ได้ไป
ไปเข้าน้ำห้องก่อน
หิวอะไรนะ หิวอะไร หิวนม คนละนม
น้ำ สาธุเด้อ ให้หัวหน้าจกออกมาไงออกมาเงินออกมาเบียดแทง
อ่าสาธุให้สุดมาแล้วท่านมือเปิดนี่จ้า <laughs> แล้วขนม
แยกไปไปแถวเดียวเลยครับท่านนี้เขาจะเสียฟังเก็บเข้าไปแถวเดียวเลยครับเข้าแถวเดียวเลย
อ่าให้
เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเก็บ
ให้แขกก่อนนะตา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 ให้แขกก่อน เอามาทำอีกก็ได้ ต้น ที่
ทางคุณกระไร
เราทำบุญว่า ไหว้ครู
มือบุญค่ะขาดบ่ได้
ไหว้ครูครอบครูไหว้ครู
ลาบ่ได้
อันนี้เป็น กิจกรรมเป็น
บ่
ระเบียบของ
บ่ได้บังคับ แต่ว่าหั้นบ่มีไผขาดบ่มีไผลาค่ะ
ทางคณะระเบียบวาทะศิลป์
มาเต็มมาครบหมด
ก่อนจะออกแสดง
สมาชิกทุกคนทุกท่าน
ก็จะออกแสดง มาใส่ภาษา ก็จะมีการทำบุญ ไหว้ครู ครอบครู บวงสรวง อันนี้เป็นทัศนี ข้าปกครองระเบียบที่มีชีวิต แล้วก็ข้าลูกศิษย์ลูกหา ข้าลูกหลานข้าคณะระเบียบวาทะศิลป์ ในเพื่อส่งต่างๆแล้วก็ กราบนิมนต์ หลวงพ่อด็อกเตอร์พระโกหะ หรือว่าพระครูที่สาธารณ
เขาก็ได้สิบสี่คลิปหนึ่ง
เดินทางมาที่ วัด
หาไม่ได้เกิด
ในชีวิตของคนเฮา อุปกรณ์บริโภคต่างๆในโลกที่มีมากขนาดนี้ บ่มีสิ่งใดที่อยู่
ที่แรกเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิใส่สโลงดอกเพิ่นเรียกลายสอยดอกหมากมาพุ่นนะ ก็เลยความมีอิ่มอ่อนก็เลยได้ใส่ลายนี่มา
ถ้าวัดพันเอวยึดซื้อเก้าเนาะ ฉันเจ็ดสิบสี่แล้วเอวนั่น
คุณ แม่เทน แม่เทนสังกะรีวัดบ้านสาวัตถี
แม่เทนนี่ สลายจะเป็นพอแพม
เบิ่ง มีทีวีมีโอ้ โอ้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  โอ้ ที่มาก็ได้ แต่มีสายกันอีกหลายคน
มื้อบุญมื้อ
เป็น
เสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วก็สิเป็นพิธีพราหมณ์ครับพี่น้อง เอ่อ ครอบครู ไหว้ครู ระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาท
รักษาเป็นทั้ง
ให้
ว่าผู้ใดเล่านี้
ลูกหลานได้ทำมาหากินค่ะ
เขาโม่ หรือว่าอยู่เกตก็มีแต่ ไม่ได้
บักโม่ก็ออกในเด้อล่ะน้ำติ่งมุนเอเล่เป็นน้ำบักโม่ปั่น ผลไม้สดแยกไว้เด้อ สิบ่ฮอดวัดดอก สิเป็นแนวอื่นก่อน <laughs> บ่เอาไปแช่ไว้ถ้ามาขายมื้อแลงแหมเขาซ้อมเต้นมีเมียแหมบักโม่แหม ไปแช่เย็นไว้
ผู้ใดบอกโม่สดมาใส่บาตร ผู้ใดบอกโม่สดมาใส่บาตร
เป็นตัวไงพ่อค้าบักโม่ แม่สวัสดีค่ะ